บรีฟงานให้มันตรงจุด แล้วก็แบ่งเงินไว้นิดนึง มันเหมือนแบบว่าการทำเว็บไซต์ครั้งนี้มันไม่ได้ทำครั้งเดียวจบ มันต้องมีการปรับปรุงระบบเหมือนเอ่อที่ทาง Steve Jobs หรือทาง Mark Zuckerberg ปรับปรุงพวกฟังก์ชันต่างๆ เป็นเวอร์ชันนู้นเวอร์ชันนี้อยู่ตลอดเวลาเว็บไซต์ก็เช่นกันครับมัน สวัสดีครับ พบกับผม NatThailand กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการบรีฟงานเพื่อสร้างเว็บ e-commerce ให้กับบริษัท หรือบางคนเนี่ยอยากมีเว็บ e-commerce เป็นของตัวเอง อันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเล่า เก้าสิบ ให้ฟังเนาะ แล้วก็ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะฮะ ผมฝากนิดเดียวนะ ฝาก Subscribe ช่อง NatThailand ให้หน่อย แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์เพิ่มเติม แนะนำว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้เลย หรือถ้าบางคนมาฟังแล้ว เอ๊ะ ผมพูดไม่ถูก พูดไม่ตรง ก็แนะนำว่าให้มาคอมเมนต์เช่นกัน เพราะว่าผมจะได้เก็บข้อมูลตรงนี้ไปพัฒนาการปรับปรุงการรีวิวของผม แล้วก็ถ้ามีคำถามแบบอยากจะแบบตอบกันเรียลไทม์ผมแนะนำไปที่เพจ NatThailand นะฮะ พูดมาเยอะแล้ว เราเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า เว็บไซต์ e-commerce เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่เราขายของให้ลูกค้า แล้วก็จะมีเว็บไซต์ e-commerce อีกแบบหนึ่งซึ่งบางท่านอาจจะไม่ทราบก็คือ Marketplace ก็คือเราเปิดเว็บไซต์มา เรามีของเราขายก็จริง แต่เรามี partner ของเราเข้าไปขายโดยที่เขาสามารถที่จะตั้งราคา หรือตั้งการจัดส่งได้เลย อันนั้นก็จะเป็นเว็บไซต์ Marketplace อีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกจากที่เราจะขายของแบบเขาเรียกว่า บี ทู ซี อย่างที่บอกไปข้างต้นเนี่ย ให้กับ user รายเล็กน้อยๆอะไรเงี้ย เรายังสามารถทำเว็บไซต์นี้ให้สามารถขายแบบ บี ทู บี ก็คือบริษัทต่อบริษัทขายเป็นเบลใหญ่ๆได้อีก อ่ะ อันนี้คือเกริ่นคร่าวๆ เรามาดูใน brief กันดีกว่า สิ่งหนึ่งที่ทาง Developer หรือ Agency ต้องการเนี่ย คือจริงๆแล้วเราอยากจะรู้ในเรื่องของเซลล์ยอดขายฮะ ว่าในช่วงที่หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน หรือทั้งปีมันมียอดขายอยู่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้มันคือปัจจัยหนึ่งที่สำคัญต่อเว็บไซต์เหมือนกัน เพราะว่าเขาเรียกว่า transaction หรืออัตราการซื้อขายออนไลน์เราต้องมาคำนวณว่าที่เก็บข้อมูลเขาเรียกว่า Server Cloud ต้องเพียงพอต่อการใช้งานเห็นไหม แค่นี้ก็สำคัญแหละเรื่องของเซลล์มันมีเหตุและผลครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะมาล้วงลูกอะไร มันไม่มีไม่มีการล้วงลูกนะฮะ อาจจะต้องเซ็นสัญญาว่าเอ้ยเป็นความลับระหว่างเรานะอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะ ทิศทางในอนาคตคือ Growth business เนี่ย คุณมีนโยบายอะไรยังไงบ้าง ที่จะก้าวข้ามแต่ละขั้นแต่ละขั้นเพื่อไปถึง user อะไรเงี้ย มีมีกลยุทธ์แบบไหนบ้างอะไรเงี้ยเถอะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่ายอดขายที่เราทำใน e-commerce ถ้าสมมติทำไปแล้วมันมันเต็มอะ storage มันเต็มต้องทำยังไง อันเนี้ยทาง developer หรือคนที่รับงานเนี่ย หรือผมก็ตามเนี่ย ผมก็ต้องไปคำนวณแล้ว เฮ้ย storage ไม่พอ เฮ้ย เซิร์ฟเวอร์ cloud ไม่พอ ต้องทำยังไง อ่า อันนี้ก็สำคัญนะครับ และต่อมาถ้าเป็นไปได้เนี่ย ต้องทำการบ้านนิดนึงฮะ หา reference มา เฮ้ย อยากได้แบบนี้ อยากอยากได้แบบนี้ แบบอยากได้แบบนั้น อันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าตัวเว็บไซต์เนี่ยเขาเรียกว่า front end หรือหน้าบ้านเนี่ย จะได้ออกแบบได้ถูก ไม่เสียเวลาด้วย อืม เราก็เอ่อเอาลิงก์ competitor ว่าเอ้ยเขาทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ ก็ส่งมาให้ด้วยก็ดี อันนี้ก็สำคัญเนาะในการ brief ทำเว็บไซต์เนี่ย บี ทู ซี บี ทู บี หรือ Marketplace brief ให้เคลียร์ จะได้ทำเว็บไซต์ให้ถูกว่าจะ support แบบไหน หรือจะใช้ System แบบไหนเนาะตัว System เนี่ยก็เล่าไปแล้วในเรื่องของเอ่อคลิปก่อนหน้านู้นเนี่ยผมมีสอนเรื่องของ System ที่เป็น Magento เนาะซึ่งตัว System ตรงเนี้ยที่ manage ทุกอย่างเนี่ยภาษาเทคนิคเรียกว่า ซี เอ็ม เอส นะฮะ ก็คือ Control Management System อ่ามันก็จะทำอะไรได้บ้าง มันก็จะมีเรื่องของอ่า manage ภาพใส่ข้อมูลสินค้าเชื่อมต่อกับนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวค่อยค่อยไล่เรียงกันมาเนาะในเมื่อเราจะขายของภาษาเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหม แนะนำเลยฮะ brief บอกไปเลยภาษาไทย first ก็คือ default เปิดมาปุ๊บเป็นภาษาไทยเลย แล้วก็สามารถสวิตช์เป็นภาษาอังกฤษได้ อันนี้เป็น basic พื้นฐาน ถ้าเราขายแค่ประเทศไทยแล้วก็ขายต่างชาติบ้างเนาะ ทีนี้เราขายของในเมืองไทยจะมีเรื่องของเอ่อค่าเงิน ก็คือค่าเงินต้องเป็นเงินบาทอยู่แล้วแหละ แล้วถ้าขายจากต่างประเทศจะยังไง มันจะมีสวิตช์จากบาทเป็นดอลลาร์ไหม อันนี้ก็ต้อง brief กันให้เคลียร์นะฮะ อย่างที่ผมเคยสอนตัวของ Magento ไปแล้วเนี่ย Product มันจะมี Product แบบ Simple Product Product ชิ้นเดียว คุณก็ไปดูนะว่าแบรนด์ของคุณเนี่ยมี Product ชิ้นเดียวแบบเป็น unique จริงๆหรือเปล่า หรือเป็น Product Configurable สอนในตอนที่เรื่อง Attributes ใน Magento ไปแล้ว ก็คือตัวเนี้ยก็จะมีให้เลือกว่าสีไซส์ขนาดเหมือนนี่เลย เหมือน Lazada เลย เหมือน Shopee เลย เขาจะมีให้เลือกสีไซส์ขนาด ถ้าเราบีฟตรงนี้ คนที่เป็น developer ก็สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าผมว่าในเมืองไทยเนี่ยเก่งๆเยอะ ผมไม่เก่งหรอก ผมเป็นแค่คนที่พอรู้แล้วกันเนาะ ต่อมาก็คือเรื่องของ price price มี group price แบบไหนอะไรยังไง อันนี้ต้องแบบลง detail โปรโมชั่นมีอะไรบ้าง ซื้อ สองแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง หรือซื้อชิ้นนี้บวกชิ้นนี้เป็นชิ้นนี้ อันนี้ต้องให้เคลียร์ฮะ หรือถ้าไม่มีไอเดียเลยไปหาในเว็บอื่นๆ หรือหาโปรโมชั่นอื่นที่เราเดินตามห้างก็ได้ แล้วก็ list มา เพราะระบบไม่ใช่แค่ระบบ Magento นะฮะ ระบบต่างๆที่มันเป็นเอ่อ System ซี เอ็ม เอส แบบเนี้ย มันสามารถทำได้หมด เพียงแต่คนจะบีบงานให้เคลียร์หรือเปล่า เราต้องการหาข้อมูล Product ที่เราต้องการเนี่ย แม่เราต้อง search ใช่ไหม อันเนี้ยต้อง specific ไปให้กับโปรแกรมเมอร์ด้วยว่าอยาก search แล้วมีภาพขึ้นมา อยาก search แล้วแบบมีราคาขึ้นมานู่นนี่นั่น เขียนให้เคลียร์หรือหา reference ตามที่ผมบอกไปข้างต้นเนาะ Customer เก่า Customer ใหม่ แล้วก็มี point ผมว่าบางหลายๆเว็บไซต์เนี่ยที่จะย้ายมาทำในระบบใหม่เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญในการโอนถ่ายข้อมูล อันนี้ต้องเคลียร์ ถ้าคุณไปดู Shopee Lazada หรือเป็นนักช็อปอยู่แล้วเนี่ย สินค้าไม่ดีคืนได้ไหม มันต้องทำให้คืนได้ในระบบ e-commerce บีบให้เคลียร์นะฮะว่าอยากให้คืนในระบบหรือมีการคืนเงินด้วย อ่า อันนี้สำคัญ ถ้าเราไปดูตัวของ Shopee Lazada เนี่ย บางที User มีคำถามมากมายเลย ระบบต้องรองรับการแชทแบบเรียลไทม์ อันนี้ต้อง brief ให้เคลียร์ว่าอยากได้ระบบแชทแบบไหน อ่า ผ่านไปแล้วนะ การสมัคร Register เข้ามาเนี่ย User ใหม่เนี่ย อยากให้เขาสมัครแบบง่ายๆ เช่น Connect with Facebook หรือเปล่า Connect with Line หรือ Gmail อันนี้ต้องเคลียร์นะครับ แล้วก็ Connect with Instagram ไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวหลายๆคนเข้าเข้าใจผิดว่า เอ้ย Instagram ได้ได้ด้วย ไม่ได้ ไม่ได้ นอกจากที่จะเราเราจะทำ System เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของ Support เรื่อง เอส อี โอ Search Engine Optimization เนาะ แล้วก็มีเรื่องของ เอส อี เอ็ม Search Engine Marketing นะ ถ้าผมพูดผิดอย่างเงี้ยต้องขอโทษด้วย ตัว System ต้องรองรับ เช่นติดแท็ก Google ลงไปได้ไหม ต้องทำ Meta Tag ได้ไหม ทำ Description ได้ไหม เวลาแชร์ไปแล้วตัว Thumbnail นู่นนี่นั่นมันต้อง Custom ได้ไหม โอ้ย คุณใส่มาให้หมดเลย เนาะ ในชีตที่ผมให้ไป เนาะ แล้วก็ไม่ต้องส่งมาให้ผม ส่งไปให้คนอื่นก็ได้ เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึง price ราคา customer นู่นนี่นั่น สิ่งหนึ่งที่สำคัญเนาะ shipment user สามารถเลือกได้ไหมว่า เฮ้ย จะส่งด้วยไปรษณีย์ไทย Kerry ดี เอช แอล อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ อยากให้มันเชื่อมต่อแบบมีการคำนวณสินค้านู่นนี่นั่น น้ำหนัก อ่ะคุณต้องบีบให้เคลียร์ว่าเป็น flat rate ก็คือซื้อในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฟรี หรือมีเอ่อเรียกว่าถ้าต่ำกว่านั้นมีค่าจัดส่ง หนึ่งร้อย อันเนี้ยเป็น flat rate แล้วก็มันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าเชื่อมต่อกับพวก Kerry พวกอะไรพวกนี้ก็จะมีเรื่อง table rate เช่นระยะทางเกี่ยวไหมน้ำหนักเกี่ยวไหมถ้าเป็น บี ทู บี เนี่ยโอ้สินค้าใหญ่มากเป็นรถสิบล้อ อาจจะต้องแบบเข้ามาที่เว็บไซต์ แล้วก็เลือกได้เลยว่าอยากจะ pick up ด้วยอะไร เช่นรถกระบะรถมอไซค์รถสิบล้อเข้าซอยได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็จะคำนวณค่าจัดส่งตามที่เราใส่ไว้ในระบบ แต่ตรงนี้ต้องมาจากคนที่ brief นะ อันนี้ต้องเคลียร์ มันมี cost ราคา shipment เสร็จปุ๊บ มันต้องมาคำนวณแล้วจ่ายเงินใช่ไหม จ่ายเงินเนี่ย เอ่อ มันต้องผ่าน payment gateway เนี่ย อันเนี้ยก็เป็นเรื่องสำคัญ จะใช้ payment gateway แบบไหนต้องไปศึกษาดู หลักๆแล้วเนี่ย เอ่อ ที่แบบยืดหยุ่นที่สุดนะ คือ บี ทู ซี เนาะ แล้วก็ที่เห็นบ่อยๆเนี่ยของ KBank ลองไปดู ลองติดต่อดู เออ โอมิเซก็มี หรือเจ้าอื่นๆก็มีที่เป็น Pay Payment แต่ว่าต้องเช็คเขาก่อนนะว่าเขาทำงาน support กับ System ที่เราเลือกได้ไหม ก็คือ ซี เอ็ม เอส ที่เราเลือกได้ไหม อย่างเช่นเขา support ตัว Magento หรือเปล่า เขา support Sitecore หรือเปล่า เขา support ตัวของ WooCommerce หรือเปล่า การส่งค่ายังไง อันนี้ต้องเคลียร์นะ เพราะว่าคนทำเว็บไซต์มันก็ทำแค่เว็บไซต์จริงๆ แต่ระบบอื่นที่มาเชื่อมอ่ะ คนที่ทำทำระบบนั้นน่ะ ต้องส่งค่าข้อมูล คุณก็ต้องไปจ้างเขาอีกนะ อ่า เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของอะไรนะ ของเอ่อเชื่อมต่อกับ Payment Gateway เชื่อมต่อกับตัวระบบขนส่ง อ่ะ ทีนี้แหละ บางที่บางบริษัทจากที่ผมเคยเจอมา เขามีทุกอย่างอยู่ที่ อี อาร์ พี หรือ System ที่เป็น Manage สินค้าสต็อกอยู่แล้ว ตัวเนี้ยมันจะมีหลายๆรูปแบบนะ บางคนบางที่ก็ Dynamic เอ เอ็กซ์ หรือจะใช้ แซป อืม พวกนี้จะต้องเขียน เอ พี ไอ ออกมาให้ทาง อ่า System หรือ ซี เอ็ม เอส ด้วยนะ ก็คือคุณต้องมีเงินก้อนหนึ่งอะไปจ้างเขาเขียน เอ พี ไอ ออกมา อืม แล้วก็มานั่งคุยกับคนทำเว็บไซต์ อย่าเข้าใจผิดว่า เฮ้ย มึงทำเว็บไซต์ มึงไปเขียนโปรแกรมมาให้กูด้วย ไม่ได้ มันคนละคอร์สกัน ไม่เกี่ยว ทีนี้พอ พอสมมติว่าเราเชื่อม เชื่อมไปที่ แซป อะไรเงี้ย ที่ แซป เองเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของ warehouse มีเรื่องของ inventory ก็คือตัวสต็อกสินค้าแต่ละผลิตภัณฑ์หรือเรื่องของ เอส เค ยู product เนี่ย ดึงมาได้ไหม อันนี้ต้องมานั่งคุยกัน สิ่งหนึ่งที่เว็บไซต์หรือคนทำเว็บไซต์อยากรู้ก็คือ เฮ้ย พี่มี เอส เอ็ม เอส ไหม มี โอ ที พี ไหม อ่า อันนี้ก็ต้องบอก หรือจะมีอีเมล Direct Marketing ไหม หรืออยากจะแบ่ง segment เพื่อส่งข้อมูลโปรโมชั่นให้กับลูกค้าไหม อันนี้ต้องเคลียร์ ทีเนี้ยบางบางที่บางแบรนด์บางบริษัทก็จะมีเรื่องของ ซี อาร์ เอ็ม ที่เอาข้อมูลไปวางไว้ อันนี้ก็สำคัญ ถ้าวางไว้ที่อื่น ก็ต้องเชื่อมต่อกลับมาที่ใหม่เพื่อเราจะได้ mapping กันได้ถูกว่าคนที่เข้ามาซื้อเป็นคนเดียวกัน แล้วก็จะได้ถูกต้องตาม audience ที่เราต้องการหรือขยาย อ่า audience ให้มันใหญ่ขึ้น อันนี้สำคัญกัน เห็นไหมครับว่าพอเรา brief ให้มันเคลียร์ให้เสร็จมันจะเยอะมากจริงๆมันมีเยอะกว่านี้ แต่นี่ผมสรุปให้สั้นๆแล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้าอยากได้ detail ดาวน์โหลดข้างล่างครับ เดี๋ยวมีลิงก์ให้ Google Sheet เอาไปใช้ได้เลย โอ้ พูดมาซะยาวเลย บางทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดเพื่อบรีฟงานให้มันตรงจุด บรีฟงานให้มันตรงที่ แล้วก็แบ่งเงินไว้นิดนึง มันเหมือนแบบว่าการทำเว็บไซต์ครั้งนี้มันไม่ได้ทำครั้งเดียวจบ มันต้องมีการปรับปรุงระบบเหมือนเอ่อที่ทาง Steve Jobs หรือทาง Mark Zuckerberg ปรับปรุงพวกฟังก์ชันต่างๆ เป็นเวอร์ชันนู้นเวอร์ชันนี้อยู่ตลอดเวลา เว็บไซต์ก็เช่นกันครับ มันต้องมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าโลกทุกวันนี้มันหมุนไปข้างหน้า